สวัสดีผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับเรากลับมาพบกันเป็นคลิปที่สอง นะครับของเย็นวันนี้นะนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นล้อแท้นะครับเล็กซัส นะครับขอบสิบแปดนะครับเป็นลายสวยๆเลยนะครับคือผมไม่ได้เจาะจงว่ามันเป็นเล็กซัสรุ่นไหนนะแต่ผมขายล้อขายหน้าตามาเลยแล้วกันขายความแท้นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อเล็กซัสที่เป็นก้านตัว Y นะครับขอบสิบแปด นะครับคุณลูกค้านะครับสามารถนำล้อตัวนี้เนี่ยไปใส่ได้กับรถห้ารูมาตรฐานของ Toyota ได้ทุกคันเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Alphard Vellfire Camry Vigo Revo ตัวเตี้ย Innova Estima ใส่ได้หมด นะครับตัวนี้เป็นล้อสี Hyper นะครับเป็นล้อแท้นะครับโลโก้เล็กซัสชัดเจนนะครับโลโก้นี้หรูนะ นะครับแฮร์ริเออร์ว่าแพงแล้วนะครับเล็กซัสแพงกว่านะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับ ตัวนี้ นะครับจะไม่มีตาโตโยต้านะเพราะว่ามันเป็นล้อของเล็กซัสนะครับผมให้ดูสเปคเลยนะครับเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับกว้างแปดนิ้ว นะครับสิบแปดกว้างแปดนะ นะครับแล้วก็ออฟเซ็ตนะครับอยู่ที่สี่สิบห้า ครับออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบห้านะนะครับสวยงามนะครับชัดเจน นะครับ ถ้าเกิดมองด้วยสายตาเนี่ยผมว่านะถ้าคุณลูกค้านะครับเอาไปใส่รถแคมรี่ เอาพาดหรือแฮร์ริเออร์เนี่ยผมบอกเลยใส่สวยนะนะครับและขอบสิบแปดกำลังดีด้วยไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป นะครับสนใจทักมาได้นะ ยกชุดนะครับพร้อมยางคุ้มกว่าคุณไปเปลี่ยนแค่ยางอย่างเดียวแน่นอน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ